เอาสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี <atz> ้เรางงกับน้องเจอจะมารีวิวอะไรไม่รู้ครับอะไรล่ะรู้ไหมกระเป๋าอยากรู้ไหมกระเป๋าอยากรู้ไหมล่ะน่าจะเป็นกระเป๋านี่กระเป๋าในกระเป๋ามีอะไรเอ่ยกระพิวอยากรู้ไหมล็อแม่คงอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ออกอะไรเอ่ย เพราะมั่วแล้วแม่โคของเล่นมั่วอะไรมันมีอะไรบ้างนี่ฮะมีแม่โคแล้วก็ลุยอะครับลุยอะครับหกวุยอะครับรถแม่โคหกล้อสีสีอะไรหัวสีเหลืองเราเรามาเกะกันเลยครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะยกโชว์ก่อนยกโชว์ก่อนโชว์ก่อน เดี๋ยวก่อนอเดี๋ยวก่อนเลยครับเดี๋ยวก่อนกาแฟวีดเดี๋ยวก่อนให้เพื่อนเพื่อนทุกคนมาไม่เคยอยากดูฮะอ,อยากดูหกล้อแล้วเอาแกะเอาอเแล้วเรามาแกะกันเลยครับครับแกะเลยบอกอย่างนี้วะแกะเลยครับแกะเลยบอก <laughs> แกะเลยข้างใน ในมันมันรถมันเป็นยังไงออกมาทางหน่อกดูแกะได้ไหมแกะได้ไหมครับจุ๊บ๊บ๊บแล้วอีกฟังนึงแล้วอีกฟังนึงนะแกไอ,ไอตัวฟิวแกะเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฟูเดี๋ยวให้น้องแกะก่อน

เรอาออกมาดูาดตัดได้ไม่โค้คันสีเหลืองอันนี้มันยืด่าดูใกล้ๆนี่ตัด หกล้อคันสวดจังเลยเดี๋ยวมามามาพอดูหน่อยแล้วข้างหน้าออกคนขับแล้ว yes, <we S 1> มวิ่งมาวิ่งมามมวิ่งมาไวิ่งมานี่ไหนกะาบีนี่เลยรบานั่งคุณนั่งขับ

ใส่ดินเต็มแล้วกับดิวดำเลยอ่าพอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันที่กองทรายเลยทรายเท่ารถเยอะมากครับนี่แหละเราจะเอารถนี่แหละไปตักดินตักทรายใส่ไอ้ฟูลูกมีบท อบ๊ายบายเพื่นอนกันเลสวัสดีครับบายบายอย่าลืมกดติดตามละกดัสไครและกดกระดิ่ีด้านล่านี้เลยครับสวัสดีครับบ๊ bye bye. ายบายกับฟิบ๊ายบายสวัสดีครับยนีเาเป็นใค่ไหมครับฟิวาเป็นั